ตัวซะ
อืม สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่อง
สวัสดีครับ ลองกินแซบแบบนัวๆครับ
นัวนัวค่ะมื้อนี้มาตำ
ตำหมูยอครับมาเลยครับ
หมูยอมีหมูยอธรรมดากับหมูยอหนังค่ะใส่ข้าวปุ้น
อืม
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 ผักเลยเนาะ
จาก
ผักด้วย
กับหมูยอหนัง กับหมูยอล้วน ใส่น้ำปลาแดกของเราเอง ใส่น้ำปู ใส่กระเทียมโทนดองค่ะ ส่วนข้าวปุ้นนี่ก็คักคือกัน
แต่ดีตาใช่ไหม
เหนียวนุ่ม คือเก่าล่ะค่ะของกินแซ่บแบบนัวๆค่ะข้าวปุ้นนี่ อืม
คักขนาดครับ
อืม อืม อืม
นี่แหละของแซ่บ
ของคักเนาะ
สุดยอดไปเลยเนี่ย
ใส่หมักข้าวต่อ เส้นก็คักคือกันเส้นเหนียวดีปานอิหยังเอาโลด พู้นน่ะ พู้นน่ะอู้
กระเทียมโทนกรอบดีขนาดครับ
อืม เป็นน้ำดีขนาด เป็นตาดีตาแท้เติ้น
นั่นแหล้วยามมันดีดตาอยู่นี่ <laughs> บ่เซียนเด้
อืม อืม เอามากินอยู่บ่เอามากินเลยเร็ว หมูกระจก แซ่บๆ อืม
ครับ
บ่ได้ตำกินจักเทื่อ กับหมูยอ เมืองหนองคาย หมูยอแหนมเนืองล่ะ อาหารเวียดนามล่ะค่ะ เมืองหนองคายอะ ขึ้นชื่ออะ น้ำปลาแดกกินแซ่บก็ขึ้นชื่อคือกัน
โตเต็ง
โตเต็งเลยล่ะ อืม รสชาติโอเคเลยเนาะ
โอเคสุดยอด มาตรฐานดี
ตัวนี้เป็นหนังหมูยอหนัง จะมีแบบสองหมูยอในตำเดียว คักเนี้ย
ครับสุดยอด ให้ค่าบะเขาคือเก่าครับ
แซ่บสีรสเลิศเลย
แซ่บเลย
ข้าวปุ้นเขาก็เลือดแห้งพุ่นน่ะ คักแห้งพุ่นน่ะ เอ้ย
สดกระเทียมจักบาท
ใจกระถินหน่อย กระถินไง หมูกระจก ไปกินกับก๋วยเตี๋ยวกับสิแซ่บคือกันได้ต้น
แซ่บแล้วเนาะ เข้ากันดีอยู่
ถุงอันนั้นมาแล้วบ่ถุงอันนั้น
ยังบ่เบิด
เอาไปเทใส่ถุงนั้นไว้ เพราะมันสิบ
ต้องไปเทใส่ถุงครับ ครับ
กระเทศ จะตำก็แซ่บจะยำก็แซ่บ เฮ็ดเป็นคือกึ่งยำน้ำปลาร้านะ บุญน่ะเบิ่งสีน้ำปลาแดกเลิศบ่ปลาแดกนะ ปลาร้าร้านนี้ไม่เค็มนะคะเบิ่ง เห็นบ่ บ่โซ่ดอก <laughs> ไม่เอามาโซ่ลืม
หมูกระจก หมูจกตำน้ำปลาแดกว้า เข้ากันครับ
ผัก เสียงหมาก็มา เสียงคนก็มีเฮาเนี่ยคนนะ อ่ะอร่อย หนีบไหมหนีบไหม ยอดผักกระถินงามงาม
เนื้อผักก็สุดยอด
กะหล่ำแช่เย็นไว้แซ่บนะ
แซ่บแล้วเนาะ
แช่น้ำแข็ง กรอบดีขนาด สะตอกระเทียมเพิ่ม
กระเทียมจากหัวด้วย
เข้ากันดี
สดครับคำนะ ครับ
เผ็ดปะ บ่บันไดละ
ว่าเป็นไงก็จะแซ่บ ให้ค่าบ่เขาคือเก่าครับ
กินบ่แม่
คักเรียมอ่ะ
ผักเด้ หนังกระแซบบ่หนังกระแซบอยู่หมูยอ
แซ่บเบิดนังวะ มันเป็นหมูยอแท้นะครับ
บ่ผสมแป้ง พี่น้องค่ายแซ่บหมดเด้อ ยำเนื้อก็แซ่บ ผักกระถินหน่อย ค่ะ ใส่เข้าไป เอาข้าวปุ้นมาลงอีกก็ได้เนาะ
ได้ครับ
คัก เนาะเบิ่งแต่สีเลย
คุณ ต้มใหม่ๆลวกใหม่ๆมา
มันกัดหลอกลวง
ลงเลย ของแท้
ของแท้แล้วแน่นอนจับแห้ง
บ่เชื่อมาซิมเบิ่งก็ได้ครับคันว่าตั๋ว
มาได้ค่ะดี
ย้านได้ให้คาบ่เข้าอยู่คันมันแซ่บหลาย
จกมาเลย
จ้างออกก็บ่ออกพู้นแหล้ว
คักเนาะ กระหล่ำมันแซ่บแห้ง เข้ากันดีกันยังก็กระเทียมโทน
แม่นครับสุดยอด
หอมน้ำปู ใส่น้ำปูจักน้อย สีกะเลิศค่ะ ร้านนี้ขายความนัว ขายความแซ่บ ขายเครื่องตำ บางคนบ่รู้ว่าขายหยัง เพราะว่าแม่ค้าก็บ่ค่อยอันนั้นปานใด ขายปลาแดกขายข้าวปุ้นขายน้ำปูค่ะ ขายกระเทียมโทนดองค่ะ แล้วก็มีปลาร้าตัว ปลาร้าตัวปลาร้านิ่ม
น้ำปูเนาะ
ค่ะค่ะ
หน่อไม้ส้มก็มีเด้อครับ
น้ำมันสมลืม น้ำมันสมเฮ็ดเองเด้
ของคุณแม่เองเลย
ร้านเฮาเหมาค่าส่งเด้อค่ะ สั่งอิหยังก็สั่งเหมาค่าส่งไปเลย บ่แพงดอก55 60คัก ไปเอาข้าวปุ้นใส่อีกอ่ะ
แม่นแล้ว
พอแล้วล่ะ
สุดยอดเอาพอแล้วล่ะครับ
มันสียาวโหเนาะ
ครับ เอา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ